ผมตัดสินใจแล้วพี่ผมจะเป็น S เฮ้ยเดี๋ยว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 มึงเยี่ยมมากที่มึงตัดสินใจเป็น S แต่มึงต้องฟังกูอีก 5 นาที เฮ้ย L มันดีอย่างนี้เลยเหรอ STAR มันยอดเยี่ยมอย่างนี้เลยเหรอ สวัสดีครับกราบสวัสดีครับ มีโอกาสพิเศษมาครับ คือตำแหน่ง STAR นั่นเองนะฮะ ผมจะขออนุญาตฮะ ขยี้ให้ฟังนิดหนึ่ง1% all sale มันเยอะแค่ไหนวะคุณยศ ทุกคนครับ รู้ไหม เมื่อขึ้นตำแหน่ง Millionaire ฮะ จะมีโบนัสอยู่ก้อนหนึ่งที่ตำแหน่ง Millionaire ขึ้นไปจะได้รับเป็น all sale ก็จะมีเรียกว่าแทบจะเป็นเงินเดือนเลย มวลมันมหาศาลมาก มวลมันเยอะมาก ผมเรียนว่าตัวผมเองเนี่ยได้รับเดือนหนึ่งหลักแสน กี่แสนไม่บอกนะครับ แต่ผมได้รับเดือนหนึ่งหลักแสนจากเงินเดือนก้อนนี้ เงิน Millionaire ขึ้นไปที่ได้รับจาก all sale ก้อนนี้มันมาจากยอดขายทั้งบริษัท นับมาจากยอดขายทั่วโลกที่เกิดขึ้นกับ indeem มวลมหาศาลเลย เดือนนี้เกิดขึ้น100 ล้าน เดือนนี้เกิดขึ้นพันล้าน เดือนนี้เกิดขึ้นกี่หมื่นล้านไม่รู้ เงินเดือนของ Millionaire ขึ้นไปฮะ สมมติยอดขาย100 ล้าน ถูกยัดออกมา 3 ล้าน และในแต่ละตำแหน่งก็จะมีการเอามาหารอีกทีนึง ตำแหน่ง Millionaire จะได้ 5% ของอี 3 ล้านเนี่ย แล้วใครอยู่ Millionaire จะได้ 5% ถ้าอยู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นได้กลายเป็น 10%ของอี 3 ล้านเนี่ย สูงขึ้นกลายเป็น 15% สูงขึ้นกลายเป็น 17 เป็น 20 เป็น 23 เป็น 27% ของอี 3 ล้านเนี่ย นี่คือสิ่งที่คนขึ้น Millionaire ขึ้นไปจะได้รับอยู่แล้วตลอดเวลาทุกเดือน แต่มีเงื่อนไขนะ เป็น Millionaire อย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะ จะต้องมี manager คือคนที่มีรายได้ที่แนะนำตรงเนี่ยนะ ซ้าย 1 คนขวา 1 คนด้วย ถึงจะได้รับเงินตำแหน่งนี้ทำไมผมถึงบอกว่า STAR มันถึงตื่นเต้นกว่าคุณจะเป็น Millionaire เมื่อไหร่ บางท่านนะฮะเป็น Millionaire แล้วสร้าง manager ยังไม่เสร็จก็ยังไม่ได้หารตรงนี้นะ STAR ครับ ได้ทันที 1% จากยอดรวม ยอดสมมุติว่า100 ล้าน ยกตัวอย่างว่ายอด100 ล้าน ยัดออกมาเลย 1 ล้าน แล้วหารให้กับคนที่อยู่ STAR ที่คงคุณสมบัติที่ qualify มีการซื้อซ้ำในไตรมาสนั้นครบถ้วน เอาไปเลย คุณไม่ต้องมี manager คุณยังไม่ต้องมีรายได้เป็นหลักล้าน คุณยังไม่ต้องขึ้น Millionaire แล้วที่สำคัญคิดดีๆเด้ อีเงินเดือนที่ผมได้หลักแสนทุกเดือนอยู่ตอนนี้ มันมาจากแค่ 3% ยอดร้อยดึงมา 3 แล้วเอา 3 เนี่ยไปหารอีกบานเลย ไปหารเป็น 5% 10% 15% 25% นึกออกป่ะ มันได้น้อยกว่า STAR Do you understand เข้าใจ บ้าไปแล้ว เอา 1% ออกมาแล้วไม่ต้องไปหารต่อแล้วไม่ต้องเอาไปแบบอีก 5% จ่ายอีก 10% จ่ายไม่ครับ เอา 1% ของยอดขายทั่วโลกออกมา 1% แล้วเอามาหารให้กับ STAR ทุกคนที่ qualify เท่าๆกัน นี่แหละฮะที่ผมอยากจะบอกว่าแล้วขึ้นเป็น STAR มันยากหรือเปล่า ตัดสินใจเป็น L บริษัทเลือกและตัดสินใจยากลำบากมากๆ ว่าแล้วเราจะทำให้ตัวหารเนี่ยคู่ควรกับรายได้แบบนี้ที่เรียกว่า partnership จริงๆ partnership คืออะไร partnership คือผู้ร่วมหุ้นน่ะกับบริษัทอ่ะนั่นคือ partnership ไง แล้วจะเป็นไซส์ S เพื่อจะไปเอาเงินของส่วนแบ่งหุ้นส่วนเนี่ยนะ ผมว่ามันก็ดูไม่ make sense ป่ะ เพราะฉะนั้นฮะ L เท่านั้น L เท่านั้นสำหรับสมาชิกเก่าต้องเป็น L แล้วทำรายได้สะสมให้ครบ 8,000 บาท ซื้อซ้ำ200 PV คว้าตรงนี้ไปเลย ง่ายๆแค่นี้หลายๆ คนเริ่มมาไปต่อยอดครับ เริ่มไปคิดกันฮะ ว่าเอ๊ะฉันจะเป็นได้ยังไงมั่งว่า สมัครเข้ามา 1L ตัวเอง ซ้ายมี 2L ขวามี 2L อุ้ยตายห่าน ได้เป็นแล้วนี่หว่า ถูกไหมสมัครเข้ามาเป็น L ซ้ายมี 2L ขวามี 2L L คู่หนึ่งก็8 4,000 2คู่ก็ 8,000 อุ้ย เป็น STAR แล้วเว้ย แพ็ค STAR 5L เอามาทั้งครอบครัว ก็ไหนๆจะทำทั้งทีอ่ะเรามี Family อยู่แล้วถูกป่ะ จบเลยฮะ คุณเป็น STAR เลย หน้าที่ต่อจากนั้นเพียงแค่ดูแลตัวเองให้ในแต่ละเดือน ซื้อซ้ำให้ได้ 200 PV อย่าขาด นี่อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เงินก้อนนี้มันมหาศาล คือเขาทำ3เดือนจ่ายครั้ง คือ 1 ไตรมาสเนี่ยรวบพับสมมุติ100 ล้าน100 ล้าน100 ล้าน300 ล้าน300 ล้านดึงออกมา 1% 300 ล้านดึงมา 1%แล้วก็จ่ายให้ก้อนหนึ่ง มันเยอะฮะ Silver ไม่ต้องเสียใจเพราะ Silver อ่ะได้ก้อนนี้อยู่แล้ว คราวนี้ฮะอย่างที่บอกพอมันเป็นไตรมาสบริษัทจะต้องมาดูเพื่อให้ตัวหารเนี่ยคู่ควรที่สุด ถ้าใครขาดซื้อซ้ำไป 1 ครั้ง ใน 3 เดือนซื้อซ้ำไปแค่ 2 ครั้ง ทั้งไตรมาสนั้นอดนะฮะ ชัดเจนตรงไปตรงมา อันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงรายได้ส่วนอื่นๆ หรือสิทธิส่วนอื่นๆเลยนะ นี่คือมาขยี้ all sale 1%อย่างเดียวเลยนะ ว่ามันยิ่งใหญ่กว่าเงินเดือนของ millionaire อีกนะครับ นี่คือโบนัสที่เรียกว่า partnership bonus หรือโบนัสหุ้นส่วนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเป้าหมายแรกสุดหลังจากสมัครสมาชิก indeem คือทำตัวเองให้เป็น STAR ให้ไวที่สุด มีกำหนดเวลาโปรไหมครับ นี่ไม่ใช่โปรโมชั่นนะฮะ อันนี้คือแผนการตลาดที่ยื่นขอกับสคบอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่ง STAR จึงเป็นตำแหน่งที่ทุกคนสมาชิกใหม่สมัครเข้ามาปุ้ง เขาจะมีเวลาเขาดาว 31 วันในการที่จะสร้างรายได้ 8,000 บาทครับ แต่แน่นอนครับ เงื่อนไขแรกคือต้องเป็นไซส์ L เงื่อนไขที่ 2 คือสร้างรายได้ 8,000 บาท เงื่อนไขที่ 3 คือซื้อซ้ำภายในเดือนนั้นซะ คุณก็จะครบคุณสมบัติการเป็น STAR นั่นเองคำถามครับ กรณีเราเป็น L แต่ซ้ายขวาเราเป็น S แต่คะแนนเราครบเงิน 8,000 บาทได้ ได้ครับ ไม่สนใจครับว่าข้างล่างเป็น S หรือ L สนแค่ 1 คุณเป็น L 2 คุณมีรายได้ 8,000 3 คุณมีการซื้อซ้ำ200 PV ในเดือนนั้นสำหรับสมาชิกเก่าเก่าคือ คนที่สมัครก่อนวันที่ 1 สิงหาคมเก่าหมด 1 สิงหาคมเป็นต้นไปใหม่หมดสำหรับสมาชิกเก่า up L ก่อน รายได้เป็นรายได้รวมหรือการจับคู่เฉพาะ cycle เท่านั้นครับ เฉพาะรายได้จับคู่เท่านั้นครับ ไม่รวมกับ all sale ต่างๆ หรือโบนัสการซื้อซ้ำให้ครบ 8,000 ไม่รวม ตอนนี้ 1% เราเข้าใจตรงกันแล้วนะว่าได้มากกว่า มิลเลียนแนร์อีก คือเงินรายได้ผู้บริหารนะผู้บริหารเอามาให้อ่ะ เออ มันไม่น้อยหรอกครับ L เก่าจะทำ Star ต้องชวน 4L แนะนำตรงหรือไม่ไม่จำเป็นครับผม ตัวเราเป็น L มีรายได้ครบ 8,000 จาก cycle โดยไม่สนใจว่าข้างล่างเป็น S หรือเป็น L เราแนะนำหรือไม่แนะนำไม่เกี่ยว ขอให้ตัวเรามีรายได้จาก cycle 8,000 บาท ภายในสิ้นเดือนคนเก่านะ ภายในสิ้นเดือนสิงหาคมครับ เกินสิงหาคมจบไม่ได้ ถ้าไม่ได้ซื้อซ้ำ2เดือนหลุดจากการเป็น Star ไหม อย่างนี้ฮะ ตำแหน่ง Star เป็นแล้วเป็นเลยตลอดชีวิตไม่มีการหลุดจากตำแหน่ง Star แต่สิทธิการรับ Partnership Bonus มีโอกาสที่จะหลุดตลอดชีวิต เมื่อไหร่ก็ตามครับ หากว่ามีอยู่ 2 ไตรมาสที่คุณไม่ได้รับ Partnership Bonus Star ท่านนั้นไม่ได้นับ Partnership Bonus 2 รอบติดต่อกัน จะไม่ได้รับอีกเลยตลอดชีวิต อย่างน้อยสุดรอบเว้นรอบก็ยังดีอ่ะ คือหมายความว่าไง หมายความว่าใน 3 เดือนอ่ะ มันจะต้องมีอ่ะที่มันครบซื้อครบ 3 เดือน อีกเดือนหนึ่งซื้อแค่ 2 ไม่ได้รับโบนัส เดือนถัดไปในเดือนที่ 3 ในรอบที่ 3 ยังได้อยู่ ถือว่าได้แบบนี้ตลอดไป get นะ สมาชิกเก่ามีเวลาทำแค่เดือนสิงหา ถูกต้องครับผม สิ้นสุดคือวันที่ 31 สิงหาคม 2563 นี้เท่านั้นสำหรับสมาชิกเก่า คุณยศคะแล้วถ้าเพิ่งสมัครมาได้ยังไม่ถึง 2 อาทิตย์ จะนับถึงสิ้นเดือนไหมคะ กลัวไม่ทัน นับถึงสิ้นเดือนครับผม เพราะตีเป็นคนเก่าไง ตัวเองสมัครเข้ามาก่อนวันที่ 1 สิงหาตัวเองคือคนเก่า และคนเก่าทุกคนทำคุณสมบัตินี้ได้ถึงวันที่ 31 สิงหาจ้ะคราวนี้ฮะมันจะมีที่กำลังฉับฉนกันนิดหน่อยนะฮะ คือในเรื่องของ All Sale Skill Up Demi กับตัว All Sale ยอดขาย 1% ทั่วโลกแยกกันนะ ตัว Skill Up Demi ทั้ง Silver ก็จะได้ส่วนหนึ่ง ทั้ง Star ก็จะได้ส่วนหนึ่ง ใครที่เป็น Silver Star จะได้เบิ้ลครับ 2 ส่วน ใครที่เป็น Silver Star จะได้ Skill Up Demi All Sale Skill Up Demi 2 เท่านะครับ แต่ไม่ได้ไปเบิ้ลให้ใน All Sale ยอดขายทั่วโลก Partnership Bonus อันนั้นไม่เบิ้ล อันนั้นนับสิทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่ง คุณเป็น Star คุณก็ได้ คุณเป็น Silver คุณก็ได้ 1 สิทธิ์ต่อ 1 คน โอเคป่ะ ยกเว้น Skill Up Demi ถ้าเกิดคุณเป็นทั้ง Star และ Silver คุณได้เบิ้ลด้วยนะฮะ ได้ 2 เท่าเฉพาะของ All Sale Skill Up Demi ตัวนี้สำคัญมากนะ หลายๆคนเป็น S อยู่ เสร็จเรียบร้อยปั๊บ สมาชิกข้างล่างอยากเป็น Star เขาทำงานกันสนุกสนานมากเลย คนที่เป็น S ปั๊บมีรายได้เข้ามาวันละ 4,000 4,000 4,000 เข้ามาทุกวัน ถ้าคุณไม่เป็น L มันจะยังไม่ถูกนับเป็นคุณสมบัตินะฮะ อุ๊ย เข้ามาวันละ 4,000 2 วัน 8,000 แล้ว up L แม่งเลย อดฮะ คุณต้องเป็น L ก่อน รายได้ cycle ถึงจะเริ่มสะสมให้ครบคุณสมบัติ 8,000 เป็น step นะ มึงจะก้าวข้ามไปบันไดขั้นที่ 2 ไม่ได้นะ ต้องเหยียบบันไดขั้นแรกก่อนคือเป็น L หลังจากเป็น L มี 8,000 หลังจากมี 8,000 ซื้อซ้ำ200 ตาม step นี้ ทีมผู้บริหารเสียสละมากๆครับ มันคือรายได้หลายล้านบาทของผู้บริหาร ที่ผู้บริหารบอกว่าไม่เอาขอเอามาให้กับคนที่เป็นสมาชิก indeem ตำแหน่ง Star เท่านั้น ผมตัดสินใจแล้วพี่ผมจะเป็น S เฮ้ยเดี๋ยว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 มึงเยี่ยมมากที่มึงตัดสินใจเป็น S แต่มึงต้องฟังกูอีก 5 นาที เฮ้ย L มันดีอย่างนี้เลยเหรอ Star มันยอดเยี่ยมอย่างนี้เลยเหรอ แล้ววันนี้ถ้าพี่จะกัดฟันภายใต้คำดูถูก ภายใต้คำเหยียดหยามคำปฏิเสธ ความไม่เห็นด้วยของต่างๆ นานา แล้วมาประสบความสำเร็จที่ปลายทางเหมือนพวกเรา เหมือนที่ผมทำสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเป็นยังไง ไอคนที่เคยดูถูกพี่ไว้เขาจะทำหน้ายังไงใส่พี่ นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมได้ในวันนี้ เพราะฉะนั้นผมรู้ว่ามันยากแต่ไม่ใช่ทำไม่ได้ 2 ปีที่ผ่านมาคือบทพิสูจน์แล้ว ไม่ต้องมาพิสูจน์อะไรกับ indeem อีกแล้ว พิสูจน์ตัวเองก็พอ